Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย อาหารแมววิสกัสเทสตี้มิกซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ เภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
เธอคนดีฉันให้ได้ทุกอย่าง เธอคนเดียวที่ฉันไม่ปล่อยวาง อยากตัวติดใกล้ชิดเพียงแต่เธอ Oh yeah ฉันไม่รักใครอีกแล้วว่าสาบานสาบานสาบานทุกรถทุกรายมาจาก feeling Ooh baby มาจาก feeling ขอรักเธอคนเดียวใจคลั่งรัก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 ร้อนร้อนหนาวหนาวมันคลั่งรักไม่พักไม่พักมันคลั่งรักคลั่งรักเธอ
โอ้โห ขอบคุณมากนะครับเพลงเพราะๆจากคุณ chinchinawut ด้วยนะครับผมนะต้องบอกเลยว่าเพลงเริ่มรักนี่มันเริ่มรักนี่มันสัก โดนจริงๆนะเราต้องบอกเลย
คนคลั่งรัก
อะไรนะ
คนคลั่งรัก
คนคลั่งรัก ต้องทำไมแล้วขอความรัก พอมันได้มันออกไม่ได้อะ
ขออนุญาตลากลับบ้านเลย
เดี๋ยวนี้ ตะกี้มีชื่อเพลงว่า
คนคลั่งรักครับ
คนคลั่งรักนะฮะนี่หมายความว่าคนคนนี้นี่คือต้องการความรักอย่างมากหรือยังไง
เจอคนคนหนึ่งแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรานึกถึงเขาตลอดเวลา
โอ้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียว
แต่ชีวิตจริงพี่ก็คลั่งรักใช่ไหม
โอ้หนักๆเลยแหละซีดี
นะฮะ
ตอบเอาใจเปล่าตอบเอาใจปะเนี่ย
ครับ ครับ
ส่งกันไปเต็มๆแต่ต่อจากนี้ไปพวกคุณต้องใช้ความรู้ทั้งหมดที่คุณมีนะฮะในการใบ้ท่าทางให้หัวหน้าทีมตอบให้ได้ ได้ใบ้กันคนละแค่หนึ่งพยางค์เท่านั้นทีมนี้คะแนนดำเพราะฉะนั้นทีมนี้จะได้เล่นก่อนวิธีการคือคุณ3คนจะเรียงกันยังไงก็ได้นะฮะ
ครับ
3คนนี้จะยืนตรงไหนสลับกันยังไงได้หมดหัวหน้าทีมคุณตูนจะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ คำมันจะขึ้นข้างหลัง คุณจะใช้แค่หนึ่งพยางค์ เพราะฉะนั้นคนแรกเนี่ยสำคัญมากเลยที่จะต้องเริ่มให้ชัดเจน
คนที่สองก็สำคัญ
คนที่สองต้อง
ใช่เพราะฉะนั้นผมมาอยู่คนที่3ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมมาอยู่คนที่3ดีกว่า
โอเค พร้อมนะตูนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
โอเคดีมากพร้อม
มา
ใบ้คนละคำ
ครับ
เริ่ม
สัตว์
เขา
แบะ
แพะ
ได้แบะว่ะ
เฮ้ย เต้น
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงสองพยางค์
เฮ้ยเดี๋ยว เงิน
เงิน
แต่ง
งาน
สินสอด
สินสอดได้ครับ
มา
โหน
กระ
แส
โหนกระแสโหนกระแส
โหน
โหนกระแสพูดคำใหม่ได้ไหมพูดคำใหม่ได้เลย
พี่
พี่อะไรวะพี่อะไรวะ พี่อะไร
นี่มานี่มานี่คุยเอา
อ๋ออ๋ออ๋อพี่
ตอบสิตอบใคร
โกน หนุ่มกัญชัย
พี่อะไรวะ
นี่นี่ซีดีมาข้างหน้าแล้ว
ผี
เน่า
ผีเน่า ผีเน่า
ซีดซีดซีด
ซีดต่อเลยผีเน่าซีด
เซียวเซียว
ซีด
เดี๋ยวกัดกัดกัด
พี่ป๊อบ
ซอมบี้ โอ้ผีเน่าซีด
โอ้ยอันนี้ข้ามได้ไหมฮะ
หมุน
ปั่นจิ้งหรีด
เอ้าทำใหม่แล้ว
นี่โดด
เฮ็ด
พูดดิ
เกม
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 มาเก็บ
มาริโอ มาริโอปากเกมอะไรโดดเห็ด
สังสัง
สังสังอะไร
สั่งอะไรสั่งอะไร
ไม่เอาเอาไง
จะเอาอันเนี้ยจะเอาอันเนี้ย
ต่อนี่แกงส้มนี่ก็สั่งแล้ว
สัง
สัง
เร็ว
สัง
สัง
เออ
สังสัง
เอาเลย
ยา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 ตักกะตังตักกะตัง
ซีมาอันนี้อะไรฮะ
สู้สู้
สู้
มวย
เออถูกแล้วคำแรกถูกแล้วมวยอะไรมวยอะไร
อะไร วะ
มวยปั้ม
มวยปั้มโอเค
หนึ่งหนึ่ง
เชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์โอเคหมดเวลา
ซีดีพอคนแรกไหม
เฮ้ยซีดีทำไมแกไม่ไปเป็นคนแรกตั้งแต่แรกวะ
เอาดีๆแอร์คนแรกจริงเหรอ
กลับที่ได้เลยครับคุณตูน น้องยังไม่รู้ว่า ซีมาคืออะไร บางครั้งเนี่ยพออายุ19เนี่ยรู้ไหมซีมาไว้ทำอะไร
เพิ่งนึกออกตอน
เพิ่งนึกออกว่ายาที่
แต่ผมสงสัยน้องอายุ 19 จริงไหมครับหมากเก็บเนี่ยมาจากไหน
เด็กรุ่นนี้เขาไม่เล่นไอ้พวกเกมกดมาริโอเขาเล่นหมากเก็บ นะฮะได้ไปทั้งหมด6คะแนนบวกของเก่าอีก4นะครับตอนนี้นำอยู่10คะแนน ตรงนี้ใครคนแรก
แอร์คนแรกค่ะ
แอร์คนแรกอินครับมาอยู่ตรงนี้
แก้ตัวว่าถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยแก้ตัวไอ้ว่าน่าจะมี
วนได้วนได้วนได้
พร้อม ใบคนละคำ มา
ด
ดูด
เลือด
ปลิง
ำเกม
ชน
ล้ม
เกม
โดมิโนเหรอ
โอเค
ขับ
มึงรู้เลย
ตุ้ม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 
ตุ้มหรือตุ้มอะไรนะ
ตุ้ม
แล้วต่อแล้ว
ครับ
เล็ก รถถังเหรอ
โอ้โห เม็ดเม็ด
ลิสีดวง
เพลิน
ดูด
กัญชา
ตอบเร็วมึงตอบเร็วจังวะเนี้ย
ไม่
ฮะพูดอะไรนะครับ
อันเนี้ย
แหวน
แต่งงาน
กอลัมน์ My precious
ตาย
ทะเล
ปลา
เอ้ย
ปะการังครับโอ้นิดเดียวยังไม่ทันยังไม่ทัน
เจ็บ
ตรง
นี้
ถูกไม่ได้
คลอด
หมอ
ตำพุทตำพุท
อ้าวฟาวมีคำว่าตำหมอตำแยไม่ใช่ครับเอาใหม่อันนี้อะไร
จ้วง
ฟัน
รำ
กระบี่กระบอง
ใช่
กิน
ข้าว
พอหมดเวลาเฮ้ยทีมเก่งมาก
เก่งมาก
อันนี้อ่านเกมหมดเลย
เก่งมากเขาว่ากัญชาคิดแป๊บเดียวมันตอบได้เลย
เฮ้ย ต้องบอกเลยนะพอบอกเพลินดูดกัญชา
ไอ้เพลินเนี่ยยังไม่ได้บางทีเพราะแอร์ใบ้ไปเพลินก็ยังไม่รู้แต่ไอ้ชินนี่ดูด นี่โอ้โห ไม่มีอย่างอื่นเลยกัญชาแน่นอนอย่าว่าแต่น้องเลยพี่ก็กัญชา หน้ามา acting ได้ไง
ครับ
นะฮะ
ผมเรียนรู้มาอีกที
ดูมา
แล้ว
พอคุณเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะพวกคุณทำได้ดีมากนะครับเพราะว่าคุณได้ไปทั้งหมด7คำนะฮะบวกกับอีก2นะครับตามอยู่9ต่อ10เท่านั้นเอง มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาวัดความรู้รอบตัวของทุกท่านนะครับเกี่ยวกับวงการบันเทิงกันหน่อยนะครับคุณรู้จักดาราเยอะแค่ไหนกับเกมต่อไปครับต่อตาตั้งสักครู่เดียว
สำหรับเกมที่2นะครับเป็นเกมใบ้คนละคำนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากครับสนุกมากครับเพราะว่าเป็นการได้ให้ทุกคนร่วมมือกันในทีมนะครับผมแล้วก็พี่ๆทุกคนก็ตั้งใจและทำได้ดีมากครับเช่นแบบปลิงอย่างนี้ครับก็อะไรสักอย่างดำเกาะติดอะไรสักอย่างครับผมก็ตอบได้จนได้มาถึง7คะแนนครับก็เลยชนะเกมนี้ได้ไปครับผม